หนุ่มเอส กันตพงศ์ขอพูดบ้างค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับดาราหนุ่มคนนี้นะคะ กับล่าสุดนี้ หลังจากที่หลายคนทราบดีว่าเจ้าตัวเองผันจากการเป็นนักแสดงมาเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วค่ะสำหรับหนุ่มเอส กันตพงศ์คุณพ่อลูกหนึ่งที่ตอนนี้เองชีวิตครอบครัวก็ลงตัวสุดๆค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาโชว์ทัศนคติเยี่ยมๆกับเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนะคะ ประเด็นการทำงานของสื่อต่างๆที่หลายครั้งมีคำถามที่จี้ตอกย้ำความเสียใจของผู้เสียหายในครั้งนี้ก็กล่าวถึงค่ะว่าถึงเวลาที่เราจะต้องพูดคุยกันให้ชัดเจน บังคับใช้กรอบแนวทางที่มีอยู่ประเด็นนี้อย่างจริงจังแล้วครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าอีกหนึ่งบทเรียนหนึ่งที่เราจะถอดจากเหตุการณ์นี้คือ ต้องขอพูดในฐานะที่เราอยู่ในแวดวงบันเทิง แวดวงสื่อ คือพี่ๆสื่อสารมวลชน หรือวิธีการที่พี่ๆเข้าไปสัมภาษณ์ เข้าไปถาม บางภาพไม่จำเป็น บางภาพสัมภาษณ์ คุณไม่ต้องไปถามหรอกครับว่าเขารู้สึกอย่างไร คนที่เขาเพิ่งจะเสียครอบครัวเสียภรรยาไป ภรรยาท้อง8เดือนเขาเสียไป แล้วคุณถามว่าคุณรู้สึกยังไง คุณก็ลองถามตัวเองสิ ถ้าผมถามคุณว่าคุณรู้สึกยังไงที่คุณพ่อคุณแม่คุณจะเพิ่งเสียไป คำถามเหล่านี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน เพราะทุกคนเราร่วมรณรงค์มาทุกเหตุการณ์แล้ว ภาพบางภาพคุณไม่ต้องถ่ายมา แล้วเอามาเบลอภาพหรอก เพราะว่าภาพนี้มันก็ได้เหมือนสมัยเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว มัน move on ตอน 2 ทุ่มแล้วก็หายไป นี่มันจะอยู่ตลอดไปนะครับ หรือภาพผู้เสียหายต่างๆ ครอบครัวต่างๆ ถึงแม้เขาจะปิดหน้า จะเบลอหน้า เขาบังเอิญเจอข่าวนี้เมื่อไร มันก็เป็นการตอกย้ำเขา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มเอสเองเนี่ยออกมาพูดในฐานะของสื่อมวลชนนั่นเองล่ะค่ะ